ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເດີ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທັງປວງເນາະ. ເອື້ອຍຊ່ອຍມາສ່ຳໃດກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນຫາເອື້ອຍຮ້ອຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ປ້າລຸງເບິດສຸຂຸສຸຄົນຄືເກົ່າ. ເປີດພາບມາກັບສາວນ້ອຍໃສ່ເສື້ອສີບົວ ໄປເລີຍ ມາເລີຍ ມາແລ້ວ ໄປແລ້ວເນາະ. ເปิດພາບມາກະຢູ່ເຮືອນຄືເກົ່າມື້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ໄປຂົນເຂົ້າຊ້ຳເນາະມື້ນີ້. ຢ້ານເອື້ອຍດີອັນງ່ວງນອນ ບໍ່ດິນບຸນເມື່ອຄືນນີ້ເนาะ ເອື້ອຍດີເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ກະອັນປະເອື້ອຍດີໄວ້ໃນຮ້ານມື້ນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ກະຄົນງານກໍບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ສີ່ຄົນໜຶ່ງມື້ນີ້ເນາະ ທັງປ້າ ທັງອັນເອື້ອຍນ້ອງພໍ່ຕູ້ເພິ່ນໄດ້ມາເນາະ ທັງຍາດໆພໍ່ຕູ້ເนาะມາ. ໄປ ມາເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄດ້ຫຍັງເດ້. ຜູ້ເພິ່ນແຕ່ເສື້ອຂາວແວບໆ ທາງຫົວຕຽງເພິ່ນ. ໂອ້ ເປີດພາບມາກະໄດ້ຮັບອໍເດີບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ບິວดี้ ບິວดี้ ເອື້ອຍดี้ ຢູ່ນຳກັນເລີຍ. <laughs> ປ້າ ຄືເກັ່ງແທ້ມາລູກ. ບໍ່ ຊ່ອຍເອື້ອຍดี้ບໍ່? ອໍ ຄືມາເກັ່ງແທ້ມື້ນີ້.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ
ເອົາແບບນີ້
ເອົາແບບໃດກະເອົາເລີຍ ປະສົມປະສານກັນເນາະ. ໂອ້ ທາງພໍ່ນ້ອງບິວดี้ເພິ່ນກຳລັງຊິເອົານ້ຳໄປຖວາຍວັດ. ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກັບມັນອອກມາກ່ອນ. ໂອ້ ລູກ ເບິ່ງເດີ ເດີ ເດີ
ເກັບມັນ ເກັບປາກະປ໋ອງບໍ່? ຢ່າເຮັດລູກ ຢ່າເຮັດ ກຳແພງແມ່. ເອົາທາງລຸ່ມເດ້ ນ້ຳແຂງເຈົ້າກໍມີຢູ່ ເຈົ້າຄືບືນຂຶ້ນເອົາເທິງລູກ. ບໍ່
ເອົາມາຖິ້ມ.
ເຮົາກໍເກັ່ງ. ອໍ ເກັ່ງດີເນາະ ລູກສາວເບົາຕຽງນີ້. ຍໍຂຶ້ນໄດ້ບໍ່ລູກ? ທັບຄໍລູກ. <laughs> ເຮົາກໍເກັ່ງແລ້ວ.
ເກັ່ງແທ້ ອັນນັ້ນ ມັນນ້ອງຈັກແພັກນະ.
ຈັ່ງວ່າແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ເອົາມາເພີ່ມໃໝ່ເດ້. ມັນໂຕນັ້ນນະ ໄດ້ຂາຍແລ້ວມື້ນະ. ໂອ້ ກຳແພງແມ່ ເອົາໂຕລຸ່ມມາເລີຍລູກ. ມື້ນີ້ກໍລົມໜາວຈ້ອຍໆເດີມື້ນີ້.
ຢ່າກະໂດດນະ. ເອົາຂຶ້ນ
ທີ່ແລ້ວຫຼືບໍ່?
ທັງແດດຂອງປະເທດ.
ເອົ້າ
ຕັດເອົາກ່ຽວກໍແລ້ວກໍລາກແກ່ໄປເລີຍ.
ນັບ
ນັບນຳເດີ. ລາມ 100 ແພັກເນາະ ແລ້ວກະພິກ 10 ໂລ ກາແຟສີ່ຖົງເນາະ ຖົງໃຫຍ່ເລີຍ.
10 ໂລບໍ່?
ແມ່ນ.
ທຳໄດ້ຖົງ 10 ໂລ
ໄດ້ສອງຖົງເລີຍນະ ສອງຖົງໃຫຍ່ເດ້. ມີທັງ ເອົາແພັກນ້ອຍຫັ້ນນະ.
ເອົາແພັກນ້ອຍ
ເອົາແພັກນ້ອຍລົງຢູ່.
ทางเอื้อยเพิ่นบ่ ทางเอื้อยใจดีจากฝั่งไทยบ่เตียง เพิ่นได้ซื้อน้ำแล้วก็ซื้อหมากพริกเนาะ ซื้อกาแฟไปถวายวัด
มันจะอึกพอเองเนาะ
อ๋อ เก่งแท้ลูกอันนี้ ซอยนี่เนาะ อ๋อ จักซอยเวียกแล้ว จะว่าจะไปบุญช่วงเฮือไปจัก เนี่ยใจพ่อเตียงบ่ลูก มื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้เนาะ คือสิบ่ได้ไปหรอก ลมซ้ำพุ่นน่ะ มื้อนี้ลมหนาวมื้อนี้
ค่อยๆ ค่อย
ก็ลูกเด้อ ทับแข้งเด้อ
ค่อยลงมา เออ
พริก 10 โลกับถุงใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ สองถุงเลย ซ้ำสิกิน ซ้ำสิตำบักหุ่งกันเนาะ
เอ้ย ลงมาลุมพี่ ไปลงมาลุมพี่
เด้ พริกหิวมาแล้วน่ะ ขอแยกเอาเลย ไป บิวไปเอากาแฟไปลูก เบิดอยู่มั้งบ่ เราจะมัดได้หรือบ่เขานะ
นั่งถาม นั่งถาม มื้ออื่นเพื่อนจะมาขนเมี่ยนไป หายมา เพื่อนว่า
เปลี่ยนดิ
เอามาลงดีกว่า ไม่เอาตัวนี้
เอาตัวสูงก็ลง มันจะทับคอเจ้าละฮะ
ใส่ตากให้มันแห้งก่อน เพื่อจะได้แนวกระปูมสองสอง ใส่สองนอนมาตีให้ เอาตัวนี้ ทำบุตีแล้วมันพ้นเขา
ผู้ พริกเนาะป้า แล้วก็กาแฟ ปากาแฟไปลูก กาแฟเจ้า อัน
เอากาแฟไปลูกอะ
เอาโตนมานักไปนะเร็ว
เอากาแฟไป กาแฟไปลูก ไปจักบ่กาแฟเลย ถุงสีแดงแก๊สๆ นุ่มพอเด้อเด้อ ว้า แล้วเพิ่นจะเอาตัวนั้นนะ
เอากาแฟไปลูก ไปได้กาแฟจักลูก จักบ่มันบ่ ใกล้นมเจ้าเด้อ
แก๊สนุ่มพอเด้อเด้อ แก๊สนุ่มพอเด้อ ถุงแดงๆ อะเด้อ เออ
ชื่อเด้อ หาก็ได้หา
ก็ได้ 50 ลำแห้งน้ำเนี่ยเด้อ <laughs> เพื่อจะได้จำหาฮอดเสร็จแล้ว หมดจะบอกเอ้ยดิ โอ้ ทางกาแฟกันเนาะ 60 ซองแต่ละถุง
เดี๋ยวนี้เนี่ย
กาแฟไปข้างในก็ได้ลูก
ข้าวขึ้นมา
ให้พ่อเตียงไป คนแม่ อันแม่น้ำน้ำมีตู้นะ หัวยิกหัวยองได้เพิ่นก็ตื่นนอนมา ฮะ เมื่อยเลย <laughs> ว่าแล้วคือเมื่อยไว้แท้
ออกกำลังกายเลยเนาะดิ
น้องแม่บ่ลูก
ปล่อยเลยลูก ปล่อยเลย
ไปถวายวัดวัน บ้านอย่างนั้นว่าเตียงวันซอกบ่
บอกว่า
วันซอกว่าง ปรุงศพมื้อวันที่ 7บ่
อืม
เด้อไผบ้างก็ไปได้เด้อเนาะ ปรุงศพเนี่ยพอ วัดซอกว่าง
อ่ะ อ๋อ เลย
ว่าข้างในบ่ได้บ่สอง
เอา
80 ใส่ข้างในก็ซาแพ็กก็ได้แล้ว
ไปเนี่ย เอา
แต่กับวัดถ่ายมันเนาะ
เอาใช้ขับรถบอลครับ
เอาแม่นอันนี้นะบ่อัดอันนี้ได้ ลืม
เมื่อไหร่ได้
84 84
คุณคืออีกได้อยู่แถวนี้
84
ที่อีก
18
นะป้าไม่ใช่นี่ก็ดีป้าไม่ใช่ เรื่อง
คนมาใช่เฮ้ย
ลูกวิวเอ้ยลูกวิวเอ้ยเห็นยังลูกนะกบครบมือนะเห็นไหม มันได้หมดแดงจะครบคอเลยเห็นไหมลูก
ไปเรียนอีกเดี๋ยวนะ
พอแล้วเลยเด้อ
เอาละ
ได้สองแถวอ่ะสองสั้นบ่ สั้นที่สาม ได้ยุ่งพริกอันนอนไปแปรต้องได้
อ่าลูกไอ้ออกน้ำมันเปื้อนนะ ยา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 
ได้อยู่ได้บ่
เพื่อนแม่เพื่อนเกณฑ์นางยายา
อย่าลูกเด้อ
ไปเด้อไปเด้อ
ไปป้าก่อนป้าป้าป้า
ไปเด้อเดี๋ยวป้าคนเด้อ
ไปพอเตียงมาเด้อ
เอาไปหนีตุก
อีกนั่นมันก็จะ
เอามาให้แจ้เลย
กินดอกหนึ่งก่อน
ได้ปะ เอาลองปิดเบิ้งบัด
เอางัดเอารถ
ได้อยู่แล้ว โอเค ไปบ่อันไปบ่ เบิดหลายเติบเนาะ <laughs> ไปเลย มาอีกนี่เด้อ ดูวิว ไปเลยไปเลยไปเตียงไปเลยเนี่ย ไปป้ากัน
เอาไว้แล้วมือนั่นก็ลายอยู่ <coughs> จะเอาไป ลงทานเนาะมือนั่นก็ ร้อย200
โอ้ยในตู้แกมาหาซิปวานฮอดป่ะ เพราะว่าประตูข้างเนี่ยปิดถาวรเลยค่ะว่าประตูข้างนี่แบบบ่ต้องเปิดบ่ต้องหยังมัน แล้วเราก็เรียนล็อกนี่ไปเลยนะ
บ่เป็นหยังเปิดเขาก็เลี้ยงประจำเขาเลี้ยงกัน อันนี้นี่จะจงทางขวาอันนี้ก็ได้นะคนย่าง เลี้ยงมาด้วย คนย่างมีหมากมันห้อมเป็นยังไงนะ
แล้วเพิ่นว่าข้างนอกวะฮะ ไปหน้าเฮือนเนาะ ไปเลยไปเลยอยู่ใช่ เอามาลูกหลานกระตุกนะ ไปเลยไปเลยไม่ไปป้าเลยนี่ ให้ย่างนะให้ย่างนะ เก็บแม่กระตุกนะลูก มือเปื้อนนะแม่ไปไปน้ำดอก มาทงกันเด้อ เนี่ยน้ำมือไม่เห็นเบิ่งนี่เอาไว้ ไปน้ำไป ไปเด้อบ๊ายบาย นี่เฮ็ดขี้เดียดนะแน่มือเปื้อนนะ อย่าไม่เชื่อหันขี้ได้ไปป้าก็ขึ้นรถกันไปเลยไปเลย อุ้ย
นั่งก่อน
<laughs> คนน้ำเสร็จแล้วก็มาแคะ ลูกเดือยวะลูกเดือยแล้วเนี่ย
สองเงินแล้วว่าหมากหกแล้ว
ฮะ
หมากหกแล้ว
มันโคกแมนควบเรา กินแล้วก็หกเพื่อนหกซ่านนี่เนาะ
กินแล้วก็มาเก็บ
แมน แต่ก็มาเก็บกวดเก้า พอน้องบิวยังไม่ได้ไปแต่ลูกสาวเพิ่นก็นอนแล้วเนาะ ขนน้ำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำ100แพ็คกาแฟ4ถุงพริก10โล คนคือสิหลายคักเนาะไปว่าเอ้ยดิ
ไป
ไปวะไปวะ
ไปว่าจ้ะ
ไปวันที่7เด้
ฮะ
วันที่7
วันที่7
เน้น
อยู่ไส
อยู่บ้าน บ้านยังกินนี่บอกกินนี่ลืมแต่บ้านซอกวะ ซอกว่างวะ พอเตียงบอกกินนี่เนาะ
บุญบ่ดู
ปงซุปเนี่ยงานซุปนะพอได้ดิ พอเตียงเพิ่นจะเอา เครื่องไปแจกลงทานหั่นเด้ แจกเครื่องคือตอนในวัดได้ แต่อันนี้เฮาบ่ได้ เฮ็ดอ๋อแต่ว่าเฮาแบบเฮาซื้อสั่งห้านก็เลย เขาเฮ็ดให้ เฮาก็ป้าให้แม่ตู้ ขายเฮาก็ไปแบบนี้ <laughs> คนสิแน่นอยู่คักเนาะ โอ้ยลมเย็นแท้นี่ หนาวเย็นจะว่าจะบ่อย เอ้ยเขาบ่ได้กินกาแฟเลยบ่
กินแล้ว
กินตอนใด
ตอนเจ้า
คือไว้แท้
บ่เห็นแล้ว
<laughs>
เจ้าหากินก็บ่หาเจ้า
มาหาแล้วเนาะแต่สิหาหยังให้กินน่ะ
มีแนวกินก็หาเอาแล้วเนาะ
มีแต่ไก่หาซื้อมันแต่บุญเมื่อคืนนี่
ไปตัวบ่เฮ็ดเฮ็ด
<laughs> มีหยังเฮ็ด ในตู้ก็ไปยังฟางอยู่ <laughs> โอ้ยลมแห้งแท้เด้นี่เย็นคักแท้เด้ เกี่ยวข้าวบ่เมื่อยไปได้แล้วมันนี่ วานนี่ถ้าลมสิเพิ่นแห้งเนาะ กองเฟืองเฮา กองเฟืองเรานะ <laughs> ผักใบชวนสะท้องออกไปสะท้องหิวนอน จะพาเราอยู่ดึกคืน <laughs> บ่ายโมงมาหอเทือน แต่ว่าเผื่อเราได้นอนน่ะ ตี 4แล้วว่ะตื่นมาก็6 โมงเนี่ยเราไปเฮ็ดเขียวแล้วว่ะเล็กแทงเขียวแล้วว่ะ เข้าใจว่าหมังเบ็ดติดเขียวว่าไปหากัดเนี่ยหมังเบ็ดอ่ะ ไปผ่าตัดคือหมาสาวเงินอีกแล้วอะ เรามัดมานี่ได้บ่เนาะให้บ่อื่นบ่ มาเกี่ยวพร้อมกันนะมัดมืออื่น ไปไปสิไปแล้วทางบ่เตียงเพิ่นกันเนาะ
ไปกันเด้อพี่น้องเด้อบานนี่
โอ้ย
ไปเก็บงานเก็บการก่อนเนาะ
โอ้ย
ไปสิไปเก็บข้าวก็บ่ไปดอกยันฝนตกมาอีก
ยัน ไฟใหม่ฝนตกบ่
<laughs> ไปนะมื้อเดียวก็สุกประกอบพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเลยจะว่าเพิ่น แสดงให้จัก แม่นเจ้ามีคลิปเนาะ
แสดง
ทั้งพุ่นนะ
แสดงที่ไหน
อ้าวหลานเราได้แสดงให้เจ้าเจ้าออกไปหน้ามือเดียวให้เจ้าออกแห้งเอาเครือออกแห้งแน่วะ งั้นเจ้าบ่ได้เล่น
บ่เอา
ออกกำลังกายอะเฮ็ดพุงเจ้าสิใหญ่ๆในช่วงนี้ว่ะ
บ่เอาได้แบบนั้น
<laughs>
เนาะสิล้มสิตาย
ว่าเลยก็แต่ตื่นนี่วานนี่เนาะ โดดหัวเทียงผู้คนก็ไร อันวาวนี่น้อยเพิ่นน่ะเด้ตัวหนึงนะ
อืม
บินแบบลงเทียงจนหมูเมื่อแล้วนี่จะไปตอนไหน <laughs> แต่อยู่อะชอบเนาะว่าอะไรก็ได้ พอไปฮอดแล้วเราไปก็จักไปย่ำไร ไปก็ตื่นกัน มาตอนไรไปก็ได้ <laughs> มาเลยก็ท่านหันเลย ได้อะไรกันเนาะแล้วก็ทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยฮักเพิ่นได้ซื้อน้ำทั้งห้านเฮามื้อนี้เนาะกับหมกพริกแล้วก็กาแฟเนาะ
โดย โดย พี่น้องเอ้ย
โดย พี่หยังก็บ่เตียง
เพิ่นได้ซอยไปเบิ่งเพิ่น
โดย
พี่อุมาพร
พี่อุมาพร
โดยเอาส่ำนี้ก็ได้เห็นว่าเจ้าอ่านนามสกุลเพิ่น
โดย โดยได้กับไปอันต่อทั้งเบิ่งคลิปบ่เตียงต่อเนาะ
โดย
โดยได้ก็ขอบ
เพิ่นแบ่งซื้อเครื่องซื้อของแหน่แล้วก็ ไปจัดโรงทานแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะโรงทานก็มื้อ
โดยป้าเนาะ
วันที่7ที่ฮอดนี่พี่น้องเอ้ยก็
มื้อนี้วันที่ 30 เนาะ
ไปเบิ่งไปชมนำกันไปซอยนำกันพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่
โดย
ใกล้อยู่ไกลเนาะมื้อนี้ก็บ่เตียง สิพี่น้องเอ้ย ไปวัดก็สิ
ทันอยู่บ่เนาะค่ำเด้อ
ทัน เที่ยวฟังเบิ่งก็นั่นก็สิไปรอบค่ำบ่หรือจั่งใด แต่ว่านั่นก็จะไปหาสั่งข้าวกล่องข้าวหยังไว้นี่นะ
โดยจะสั่งทั้งโซนทั้งบ้านพุ่นเลยว่าเราจะสั่งเขต
จังว่า
ชิโน่นี่
จักสิแนวใดเนาะ
โดย
สั่งข้าวสั่งอิหยังไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันใกล้เข้ามาแล้วยันเพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมของ
แม่นได้เนาะเทื่อเฮาไปสั่งกันใกล้ๆมันบ่เฮ็ดบ่ทัน
แม่น
ตั้งหลายกล่องหลายร้อยกล่องเลยแหละ
แม่นหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
ควรอยู่ ประมาณ
ไป
โอ้บ่ต่ำกว่า400กว่าพี่น้อง400กล่อง
อันทางพี่เพิ่นฝากเงินมาเป็นหมื่นเนาะวานนี่เนาะ
โดย
โดย
แต่ก็ได้หลายผู้หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ผู้ใดอยากสมทบก็
ต่อทางบ่เตียงได้เนาะ
ยังได้เนาะพี่น้องเนาะก็ยัง
โดย
ยิ่งหลายยิ่งดีนะพี่น้องก็สิได้ให้พี่ให้น้องเพิ่นได้อยู่ได้กินเนาะ
ไปร่วมงานนำเนาะคนมันหลายเนาะ
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องบรรยากาศ ก็สิใหญ่อยู่พอสมควรเนาะ
เพราะว่ามันใกล้กับในเมืองเด้เนาะเขตแถวนั้นทั้งนักอันใกล้รัก
แม่นแม่นก็ใกล้อยู่
สาม
เพราะบ้านเพิ่นบอกว่าเจ้าแขวงก็สิลงมา
โอ้โดย
รักผู้ใหญ่ใหญ่สุดในเขตสะหวันนะเขตนั่นแหละ แต่เพิ่นก็สิต้อนรับแล้วก็ซุมสิหลาย
ถ้า ถ้าข่อยไปข่อยสิได้เห็นเจ้าแขวงได้เนาะเห็นอยู่บ่
ก็บ่แน่ดอกเนาะแต่ว่าย้านเราไปบ่ตรงกัน
<laughs> บ่แน่บ่ แม่นเพิ่นไปรอบเช้าจังซี้เนาะเราล่ะไปรอบบ่ายๆจังซี้นะ
โดย เพราะว่าเพิ่นอันน่ะเผาศพก็พู้นใด10โมงกลางคืนพู้นใด
ฮะ
10โมงกลางคืนนะ
10 โมงกลางคืน
แม่น
อ๋อ อ๋อแม่นได้ยังพอแต่ละบ้านมันมีแต่เผากลางคืนเนาะ
แม่น แม่น คนก็สิหลายช่วงแลงเราก็สิไปช่วงบ่ายๆพู้น
บ่าย
2-3โมง4โมงพู้นแหล้วเพื่อเตรียมเครื่องเตรียมของ
ๆอ๋อ
ช่วงนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย ไปซะเนาะทางบ่เตียงกันเนาะโอ้โดยไปขอบบุญขอบคุณทั้ง
ไปซะเดินทางก่อนพี่น้อง 2โมงครึ่งแล้ว เนาะป๊อปๆแป๊บๆขอบบุญขอบคุณทางอันน่ะที่
พี่เพิ่นหลายๆเด้ อเนาะ
อุมาพรพี่น้องเอ้ยเนาะบูเลนเบลพี่น้องเอ้ย นามสกุลเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยแต่เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่อุดหนุน ซอยร้านค้าน้องบิวลี่เนาะก็ขอให้เอื้อยจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะเอื้อยซอยมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าสา เนาะ
โดยสาธุเอาบุญนำกันพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเจ้าก็ไปแล้วล่ะคำแล้ว <laughs> เพื่อสิได้ไปหาคลิปหาหยังเนาะ
เอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย ไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ค่ำเลยแป๊บเดียวได้ไปก็ท่านฮอดสิได้
ไปแล้วเนาะขอบบุญกับ
คำไว้คำไว้ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ
โดยไปไป ไปเฮากันเลย ขอบบุญขอบคุณทั้งพี่หลายๆเด้อเนาะที่ฝากเงินมาซื้อเครื่องในห้างทำมื้อนี้เนาะขอให้พี่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ไปเอ้ยดีเฮากะ ไปหาหมองที่ ไปหาที่เฮา <laughs> ไปสบายดี โดย